สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆอีกแล้วนะครับ นี่นะครับกระเบื้องแตก แบบเนี้ยถ้าแตกแบบนี้นะครับ หลายๆคนคงจะเปลี่ยนนะครับแต่ว่า ถ้ามันเป็นกระเบื้องที่อยู่ตรงกลางจั่วพอดีนะครับแล้วมันจะมีครอบ แล้วก็ สมัยเนี่ยเขาจะเอาแผ่นยางมะตอยมาปิดไอ้กันรั่วตรงหัวจั่วนะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูบนหลังคาก่อนนะครับ นั่นครับผู้ชมเห็นไหมครับ มันจะอยู่กลางแบบกลางจั่วเลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ คือการเปลี่ยนมันจะยากนะครับเพราะว่ามันมีใต้ จั่วครอบนั่นน่ะมันจะมีแผ่นยางมะตอย ปิดอีกนะครับ เนี่ยเลยผมใช้วิธี ปิดแบบนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสาธิตการ ปิดแบบนี้ให้ดูด้านล่างกันนะครับ ไปกันเลยครับ อุปกรณ์ของเราก็ต้องมีอันนี้นะครับแผ่นยางมะตอยนะครับ นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นม้วนแต่ว่าม้วนใหญ่กว่านี้นะครับผมเอาไปใช้งานถ้าเกือบหมดละ อันนี้ซื้อมาก็จำไม่ได้แล้วนะครับไม่รู้ว่า200 300หรือเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย แต่ว่ามันม้วนใหญ่ เดี๋ยวเรามา ทำการปะกันเลย นี่นะครับเราก็เนี่ยถ้ามดว่า มันรั่วถึงแตกถึงตรงนี้เราก็ วัดนะครับ นี่เลยเดี๋ยวเราก็ ตัดนะครับ นี่ครับเราบางทีถ้าถึง ไม่ใช่แผ่น หลังกระเบื้องเนี่ยไม่ใช่แผ่นตรงกลางจั่ว ถ้าเราจะ ใช้วิธีปะแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยผมปะมา2 ปียังไม่รั่วเลย ตอนนี้เราก็ต้องลอกแผ่นแบบนี้ออกนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ปิด แบบนี้เลยนะครับปิดให้อยู่ตรงกลาง นี่นะครับ นี่แล้วเราก็ ลูบแบบนี้นะครับเนี่ยแล้วมันก็สนิทเองมันเดี๋ยวพอแดดออกนะครับแดดออกมันก็จะละลายติดกระเบื้องแบบนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นวิธีการ ที่เราไม่ต้องไป เปลี่ยนกระเบื้อง เพราะว่าถ้าเปลี่ยนกระเบื้องเนี่ยมัน ถ้าเป็นกระเบื้องที่มุงหลังคาแล้วมันจะเปลี่ยนยากมากเลยนะครับเพราะว่ามันยิ่งอยู่แผ่นกลางๆเนี่ยต้องใช้ผู้ช่วยเพราะว่าผมเคยเปลี่ยนละ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ